ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่แฟนช่องแตงโมพารวยค่ะ มื้อนี้แตงโมพารวยก็มาอยู่ที่หอประทับปู่ชีปะขาวค่ะ ก็สิพาพี่พาน้อง มาฟังลำม่วนๆจากแม่ครูหอมหวนค่ะ แล้วก็สิเอาแนวทางตอนแลงที่ปู่ให้ต่องวดวันที่สิบหกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ก็นี่เด้อค่ะเด้อ ซึ่งเมื่อวานนี่ ปู่ตาให้ต่องวดแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบนำแตงโมพารวย ก็ ไปหยิบไปจับไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อห้าเจ็ดศูนย์กับหนึ่งห้าค่ะ ซึ่งห้าเจ็ดศูนย์นี่ก็เป็นบ้านเลขที่ แม่ครูหอมหวนคือเก่าค่ะ ส่วน ค่ะ ส่วนเลขสิบห้านี่ก็ ปู่ก็ว่า วันอีกสิบห้ามื้อเจอกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็จั่งใดก็จั่งค่อยติดตามปู่ใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังเพลงม่วนๆจากแม่ครูหอมหวนเลยค่ะ
อย่ามาอดกลัวเรื่องส่วนตัวของฉัน ถ้าบ่ได้ดีก็บ่อยากมีคือกัน แต่เอาผัวเขาข้อยก็บ่เอาคือกัน แต่ได้ผัวเฒ่าข้อยก็บ่เอาคือกัน ถ้าได้ผัวกำนันสิพิจารณาดู ถ้าได้ผัวกำนันเมานานบ่ย้านไผ อ่าแม่ห่างมักเมาค่ะ เอาบ่นอเอาแม่ทางจะคอยบ่มีจอกลอยมีตั้งแต่มักเมา ชีวิตทางทางมีแต่ทางบ่เศร้า จนต้องดื่มเหล้าให้มันหายโศก ผู้ใดสิว่า ผู้ใดสิเว้า แม่ทางมักเมาเท่ากะบ่เจียมตัวคอยบ่เอาดอกโอ้ยเศร้าเว้าเรื่องผัวถึงคอยกินเหล้าก็มีความเศร้าส่วนตัวบ่เคยมักมัวแต่ผัวมาพาพัง เมื่อนี้ขอบอก สิเศร้าเว้าเรื่องผัว อย่ามาอดกลัวเรื่องส่วนตัวของฉัน ถ้าบ่ได้ดีก็บ่อยากมีคือกัน แต่เอาผัวเขาข้อยก็บ่เอาคือกัน แต่ได้ผัวเฒ่าข้อยก็บ่เอาคือกัน ถ้าได้ผัวกำนันสิพิจารณาดู ถ้าได้ผัวกำนันเมาหนา นบ่ยานไผ ใจมากเลยเด้อผู้ว่าถ่ายเก่าเนาะ ท้ายเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเนี่ยนะคะ ค่ะนี่ละเด้อค่ะเด้อเอาสุกสุกมันมันลำลำรวยรวยได้ เอฟ ซี เด้อ มีเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะ ค่ะที่แม่ครู่ซื้อเนาะค่ะ อ้าวอันนี้เอาถือไว้ถือไว้เกแตงโม เงินบ่ทันใจเด้อผู้ใดถือผู้นั้นจ่าย <laughs> เส้นไว้เด้อออกแล้วจะมาเอา มวนตอนเผาห่าวตอนแจนะคะเป็นบทเพลงที่สาม ก่อนเป็นสาวขาขาวสูงยาวอาดลาดย่างกายผู้บ่าวได้ปาดปาดโอลูกสาวผู้เท่านั้น ผู้บ่าวคอยลาตาใส ผู้บ่ผู้บ่าวยังไกล คอยบ่สนใจคิดว่า โต
แม่ครู่หยิบบัตรที่เพิ่นกำลังร้องเพลงอยู่นะครับ
ยายไหวเอ้ยแบ่งเอาก็ได้เด้อผู้ละใบสองใบ
โอ้ย
แบ่งเองจ่ายเองเด้อ
แบ่งเองจ่ายเอง
เอาเอาได้โชคน้ำกันได้โชคน้ำกันเนาะค่ะ อ่าได้โชคน้ำกันเด้อมื้อนี้ มาหูอีกทีตอนเขาเอิ้นว่าแม่ผิดใจแท้ๆอย่าเอิ้นแม่บักคำหูบ่เป็นสาวใสๆเดียวก็จำหน้าตางามๆอย่ามาเอิ้นว่าแม่
แม่ครูของขวัญหยิบแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ
นั่นอรชรละครน้ำนานมีบุญมีงานไปสังสรรค์กับหมู่ใส่เสื้อใส่เดี่ยวไปอวดแฟนอวดหมู่หน้าหูผู้อยู่ย้ำเขาเอินว่าแม่ แต่ก่อนเป็นสาวหน้าขาวเปิ้นเวินผู้บ่าวเขาเอินคอยบ่อยากเลี้ยวแลแต่มาตอนนี้หัวใจคอยเป้ยามไผเอินว่าแม่มาผิดใจผิดใจ มามวนตอนเฒ่าอยากเป็นสาวอีกทีมาเบิ่งแบบนี้อยากสิใส่สายเดียวเห็นบ่าวสำน้อยคอยลอยเบิ่งตาเดียวเมื่อยามเดินผ่านผู้บ่าวสำน้อยเขาเดียวคอยตกใจเลยเชียว ยามเขาเอิ้นว่าแม่ อาพ่อใหญ่ไหวเริ่มแล้วได้ขึ้นแล้วได้พ่อใหญ่ไหวมาเด้อ มาอยู่ด้านหน้าพี่พ่อใหญ่ไหว จะไปเต้นด้านหลังเวทีเพิ่นว่า มามวนตอนเฒ่าคือมาหาวตอนแก่ไปเอินว่าแม่คอยกะบ่สนใจ อยากแต่งตัวสวยอยากเป็นสาวขึ้นใหม่ ผู้ใดบ่ยองแต่คอยทันสมัยผู้สาวแก่ไว้ไฟ มามวนหลายตอนแก่ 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 นั่งล่ำเป็นลมหมดแล้วนั่งล่ำฮอนมา <laughs> อ้าวผ่านไปบทเพลงที่สามนะคะ มวนตอนเทาหาวตอนแจ เอาเลขลุ้นวันนี้อ่าต้นเงินนะคะเจ็ดเจ็ดสองนะคะเลขท้ายหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะคะเด้อวัดป่าบ้านดอนผู้ยอดผาป้านะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาทค่ะ
เก้าเจ็ด เจ็ดสองครับ หนึ่งเก้าเจ็ด เจ็ดเจ็ดสองเอ้ย หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด
นางลำกำลังสิแปลงร่างพี่แต่แม่เปลี่ยนไง
สอง เอาเลย
ด้วยความจริงอยากเจอหน้า จางหยิบโทรศัพท์มา
ยอดผาป่าเด้อค่ะเด้อวัดป่าบ้านดอนพูค่ะ
ย้อนอยากจะ โอ้ย ย้อนความหักครั้งนี้สิจ้าเว้ากับผู้ใด
เชิญครับแม่ครู
น้องนี่ปากบ่ได้
มันไม่มีตัวเลขข้างล่างนะ ไม่ไม่เอาเอา เอาข้างข้างบนที่พ่อจะเอา
คือ หินทาให้ดับจิต
เอานี่เหรอ อ๋ออันนี้ให้อันนี้พ่อจะเอา
โอ้น้อดวงชีวิต ยามคิดคิดคิดเห็นอาย อยากขอลายแต่อายเจ้า หนีตามเขาย้อนลง เสือ บาดว่าโอเป็นยาเบื่อ หลงทางผิดเมื่อคิดได้ อยากขอเบา สู่พี่ฟ้า สู่พี่ฟ้า พี่ เอ๋ย อ้าวเพลงนี้มีชื่อว่าอยากเว้าสู่อ้ายฟังนะคะอยากเล่าสู่อ้ายฟัง เมาชีวิตยิ่งกว่าเมาสุราหยิบโทรศัพท์มา แล้วเริ่มกดเบอร์น้ำตาที่มันไหลเอ่อเมื่อเริ่มกดเบอร์ก็ยิ่งน้อยใจ เมื่อชีวิตมันเดินผิดเส้นทางหัวใจอ้างว้างมันเริ่มอ่อนแอ เมื่อวันนี้จึงรู้ว่าแพ้ มองเห็นท่าแท้คนเคยร่วมอยู่ อายเอ้ยมันคือเจ็บคักแท้หัวใจพ่ายแพ้บ่มีทางแก้ให้หายอยากโทรหาเริ่มกดเบอร์ของอายน้องอยากบรรยายแต่มันอายเสียที รักเขาหาพากันลงเดินทางผิด เมาชีวิตยิ่งกว่าเมาสุรา อายเอ้ยคิดฮอดได้ยำผ่าทางอยากโทรหาคือจังใจบอกกล้า น้องอยากมาจาอยากโทรหายามทุกข์ใจ ปีดบังไว้คุยกับไผย้ำใจมนมีแต่คนหักน้องแต่เท่าที่หักหลายบ่เสียอายจังได้นางเหงาซึมยืนละเมอคนเดียวเปรี้ยวใจคิดเห็นอายโทรศัพท์เมื่อได้รับอย่าวางสายเมื่อนี้ละอายน้องเต็มใจโทรมา โทรศัพท์มีแต่ภาพน้ำตาที่ไหลออกมาเพื่อเตือนความจำ อายเอ้ยอยากบรรยายความเศร้า อดีตแฟนเก่าให้เว้าไปเว้าประจำยามมีทุกข์รู้ไม่อายคิดนำถ้าบ่มีใครให้โทรมาประจำเสียงอายรับคำเหมือนตอกย้ำคนตรงยามเหงาอายจะคอยเป็นเพื่อนหัวใจเลอะเลือนอยากแค่เชื่อนอานี้ อายบอกว่าอย่าคิดสั้นนะคนดีผิดหวังผิด มีบ่คนความจนอันยิ่งใหญ่น้องบอกใครบ่ได้อยากหัวเว้าสู่พี่ฟัง มีบางครั้งได้แต่นางเหงาซึมบ่มีไผมาจากเป็นมูลเอ้ยยังคุมมรสุมใหม่ ในใจคักแน่น้องนี่หูคักแท้บาดยามเศร้าเข้าสี คิดไปมาคิดไปพุ่นไปที่บ่มีที่รองรับเพราะอยากด่าตัวเองให้สวงใจเป็นบางมือ นี่คือความรู้สึกว่าคิดมา ไม่อยากทักให้คนอื่นได้รู้เห็น มีแค่อายเท่านั้นทุกเช้าเย็นอยากก็เป็นเพื่อนใจเมื่อไรแฟนแสนกระตุ้มหัวเมื่อคุมหอดกะงอนขาดบ่ได้อยู่สอนก็เพียงอายเป็นหมู่คุย หัวใจนะมันมันแหลกปุยปุย เกิดเสียท่าจะเสียหลักให้หูจักโทรคุยกัน ยังวันไหว อยากคุยเว้าโอ้โอ้โอ้ ผ่านไปอยากเล่าสู่ไอฟังนะคะ เออห้ามหักผัวเขา ห้ามหักผัวเพิ่น <laughs> อ้าวห้ามหักผัวเพิ่นแล้วจังบวงสรวงปู่อนันตนาคราชนะคะ ละหาเขาหลายอยากอายเว้า บ่มีทางบรรเทาเรื่องเฮาเสือเรื่องเฮา บอกกับโต อยู่เรื่อยๆเขามีสู้แม่นอยู่สอง แต่จิตใจนั้นก็ต้องลงมาเข้าหลาย บ่ละอายใจเลยแม่นเขามีเมีย แล้ว ละเป็นยังใจมันดานทรมานเอานี้ ห้ามตัวเองมาหลายปี ว่าเขามีลูกแล้วก็ยังได้ แม่นหักเขา หาลา สะเขา โอ้ยนาโอ้ยโอ ละนา มาเด้อห้ามหักผัวเพิ่นนะคะมีชื่อว่า ห้ามหักผัวเพิ่นบ่แม่นห้ามหักผัวเขาเพราะมันความหมายเดียวกัน ห้ามไม่ให้คิดถึงแต่ใจดื้อดึงเหมือนเงาห้ามไม่ให้รักเขา แต่เรายังเสียน้ำตาเขามีลูกมีเมียแล้วเราก็เลิกลาตัดปัญหา ที่มันคาใจ ห้ามไม่ไหว ห้ามใจตัวเองบ่ได้ บอกแล้วไงเขาไม่ได้รักเราจริงใจ เพียงชั่วครู่เมียเพลอเขาก็พากันให้พอทำความดีต่อองค์ลงน้อมต่อองค์ลงนอง เหี่ยวแห้งไท จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายป่วย ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสบายอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่เสียสัตสีจโมเสียภาสร้างมนกันนี้สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์หลวงพ่อต่อพระองค์หลวงพ่อ สาธุเด้อปู่เอ้ย เลขล่างออกมาตรงๆเด้อปู่เอ้ยเก้าศูนย์ <laughs> ให้ลูกให้หลานสู้ผู้สู้คนอยู่ทางบ้าน เอฟ ซี สู้ผู้สู้คน ให้ได้สู้ได้ลาภได้สู้มันมัน นำกันเด้อปู่เด้อ
เก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์
เปรี้ยวใจคิดเป็นอาย
เบื้องหน้าขึ้นสีค่ะ
โทรศัพท์เมื่อได้รับอย่าวางสายเมื่อนี้ได้น้องเต็มใจโทรมา
กูละเมียน้ำสองคนนี้เด้บัดนี้
โทรศัพท์มีแต่อาบน้ำตา
ค่ะบรรยากาศวัดปูเททองเนาะค่ะเนาะค่ะ
ที่ไหลออกมาเพื่อเตือนความ
วิธีซ้อมรำนะคะเนาะ
อายเอ้ยอยากบรรยายความเศร้า อดีตแฟนเก่าให้เว้าไปเว้าประจำยามมีทุกข์รู้ไม่อายคิดนำ